สปอยเน้นๆ พระเอกคนต่อไปของใหม่ดาวิกาอาจเป็นหนุ่มคนนี้ มีโอกาสร่วมงานกับนักแสดงซีรีส์วายระดับเอเชียเลยค่ะสำหรับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเปิดเผยว่ามีผลงานแสดงคู่กับหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์ในซีรีส์คืนนับดาว และตามมาติดๆกับมิวสิกวิดีโอเพลงเจ้าอารมณ์ของนักร้องหนุ่มสแตมอภิวัตร เปาปวลี ที่โดดมารับบทพระนางคู่กับหนุ่มกราฟคณาวุฒิบอกเลยว่าฟินหนักมากเพราะทั้งคู่ถูกเชียร์ให้มีงานแสดงร่วมกันตั้งแต่ตอนที่เคยถ่ายแบบด้วยกันแล้ว และล่าสุดใหม่ดาวิกาได้โพสต์สปอยลง account ทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าพระเอกคนต่อไปของดาวิจะเป็นใครน่าคิด หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าดาวิยังไม่เคยร่วมแสดงงานด้วยสปอยสุดๆ งานนี้หนุ่มวินเมธาวินติดโผล่ด้วย เอาเป็นว่าจะใช่หรือไม่มารอลุ้นกันค่ะ